แซลมอนถอดคอล่าออกแล้วก็เล่นกับปลาทูครับ โอ้ปลาทูปลาทูโอ้โยโยโยกอดปลาทูกอดรัดปลาทูถนัดเลยทีนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันแซลมอนติดคอล่าครับแต่ตอนนี้เอาคอล่าออกแล้วครับแซลมอนเมามันกับปลาทูมากครับ มาตอนกลางวันเฉยเมยมากครับหนังคนละม้วนเลย ยังไงแซลมอนโอ้โหลู่เลยอะ อ่ะทำไมหยุดไปโอ้โหแซลมอนแซลมอนแซลมอนงูแซลมอนกอดรัด เอาว่ากันสาแมวเอาว่าหูลู่เลยอะฮะ ไม่เอาห้ามเลียให้เล่นปลาทูได้อย่างเดียวลูก โอ้โห หูลู่เลยอะการต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วการต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วโอ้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  โอ้ โอ้ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ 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 แซลมอนโอ้โหแซลมอนแซลมอนครับแซลมอน เล่นกับมันเบาๆหน่อยมันเจ็บ แซลมอนครับแซลมอนกับปลาทูครับ เดี๋ยวเบนนะครับเบนก็เฝ้าดูครับ หูลู่อ่ะหูลู่ไปไหน หูลู่ไปไหน หูลู่ไปไหนโอ้กอดรัดกอดรัดกัดปลาทูครับ โอ้เอาวะ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 6 โมงเย็นได้ครับแซลมอนนะครับมีปฏิกิริยากับปลาทูนะครับ วันนี้คือวันที่2ของแซลมอนนะคะที่มีปลาทูค่ะเราอยากจะรู้มากเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะอ้าวปลาทูกับ ตีนคล้ายๆกันแซลมอนมันไม่ใช่ เว้ย โอ้แซลมอนแซลมอนโอ้แซลมอนแซลมอนว้าวอ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่แซลมอนอะไรน่ะ โอ้แซลมอนรักปลาทูมากนะครับแซลมอนกดรักเพียงกับปลาทูครับ ไม่เอาไม่เลียอย่าเลียลูก โอ้ย โอ้ยเอาวะโอ้กดรัดฟันอย่างนี้ขนาดว่ามีแค่1ปาก2มือข้างหน้าแล้วก็ตีนหลังตีนเดียวนะครับโอ้ปลาทูเกือบ ไม่มี เป็นไงแซลมอน โอ้โห เอาวะเอาวะเอาวะ ไง ชื่นใจยังเห็นเขาบอกว่ามันจะชื่นใจ ชื่นใจแล้วก็ผ่อนคลายไม่เครียดแล้วใช่ไหมลูก รู้ไง อ่ะไม่เอาไม่เอาให้เล่นแต่ปลาทูอย่างเดียว โอ้กดรัดกดรัดกดรัดปลาทู รักปลาทูมากรักปลาทูมากรักปลาทูสุดๆไปเลยแซลมอนรักปลาทูมากครับโอ้แซลมอน กัดหัวปลาทูจนปลาทูจะ ขาดออกจากกันแล้วครับ ตกใจเสียงอะไรกันลูกตกใจลิง หมีครับหมีแย่งปลาทูมาครับโอ้หมีแย่งปลาทูมาครับ โอ้จำจำจ้า ไอ้จ้าจ้า ไอ้ยายาไอ้โยโย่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 โอ้โยโยโยเล่นเบาๆเล่นเบาๆเบาๆมันขาหักอยู่ โอ้โห
ผลเป็นพวงเลย เดี๋ยวก่อน
แล้วมึงดูขาข้างในข้างซ้ายอ่ะข้างหลังขาหลังอ่ะ
ไงพ่อ
ตรงปลายขามันทำให้ขนมันยาวออกมาแล้ว
เนี่ยเหรอ
ที่ต้นตีนมันอ่ะ
อ๋อมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเราต้องเอาไอ้ที่ตัดขนมันมาตัดพ่อ
แต่ข้างหน้าเรียบกริบเลยข้างหลังเนี่ยดู
อาจจะขึ้นตรงตีนใช่ไหมนั่นแหละคือต้องเอาไอ้ที่อันนั้นอ่ะจืดๆคล้ายๆแบตเตอเลี่ยนอ่ะมาตัด
เนี่ย
เราต้องทำเอง แต่เรายังไม่ได้ซื้อ
อืม เข้าคอ
ยิง ผ่านไปประมาณ4 นาทีกว่านะครับแซลมอนก็ยัง
มีเตรียมน้ำไว้เลยเดี๋ยวมันกินแต่น้ำไม่
เป็นไงชื่นใจ ชื่นใจฟินฟินนะใช่ไหมแซลมอน ฟินนะใช่ไหม เดี๋ยวมอนเดี๋ยวมันก็เข้าคอไปหรอก ทำพ่อได้ไง สู้พ่อได้ไง เบนเบาๆเบนเบาๆมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่เบนชอบเล่นแรง มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่อย่าเล่นกับมันแรง <laughs> โอ้โห5 นาทีแล้วครับโอ้โห5 นาทีแล้วยังไม่เลิกครับ เอาพอแล้วอัพ YouTube แค่นี้พอ แซลมอนกับปลาทูวันที่2จ้า